และนี่คือเสียงจากแป๋มวัดดวงอันดับหนึ่งภาคอีสานนะครับทุกคนและแน่นอนว่าเกม FreeFire มีชุดเข้ามาใหม่นะฮะคือถ้าชุดจะสวยแบบเป็นลายตรงอย่าง bad ไม่ sad นะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคือแบบเสื้อเป็นลายอ่ะแล้วแบบพี่ชอบมากไงครับเสื้อแนวเนี้ยแนวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยากุซ่าอะไรอย่างเงี้ยพี่แป๋มวัดดวงเราก็ต้องกลับมาเล่นเกม FreeFire กันสิครับทุกคนอ่ะก่อนอื่นนะครับคือชุดในตัวพี่ตอนนี้ก็เป็นธีมแดงดำก็ค่อนข้างจะเท่นะครับใครที่อยากเป็นเพื่อนในเกมกับพี่ก็สมัคร VIP YouTube ช่องแป๋มวัดดวงไว้นะครับวันนี้นะฮะเราเตรียมเพชรมากันที่ 35,000 นะทุกคนเป้าหมายพี่จริงๆคลิปนี้นะครับเราจะมาตามล่าเสื้อทรงอย่างแบดกันนะครับน้องๆหรือว่ามาแบบเหมาทุกกิจกรรมในเกมอ่ะเนื่องด้วยที่พี่ไม่ได้เล่นนานนะครับทุกคนตอนนี้ก็มีกิจกรรมอะไรมาหลายกิจกรรมละแต่ว่าพี่ไม่ได้ตามเล่นเลยนะครับใครที่ยังเล่นเกม FreeFire อยู่ก็ช่วยอัปเดตโดยการคอมเมนต์บอกพี่อยู่นะครับว่าน้องๆยังเล่นกันอยู่ไหมซึ่งตู้ทรงอย่างแบดนะครับรางวัลรองนะครับจะเป็น skin ปืนแม็กเทนนะทุกคน damage 2 magazine 1หรอที่ว่า skin นี้พอเล่นได้อยู่นะทุกคน แล้วก็รางวัลใหญ่นะครับเป็นเสื้อทรงอย่าง bad sad อย่าง boy กดไปเลยครับสูตรพี่อ่ะ10 1 10หมุน10ครั้งนะครับผม1ครั้ง เฮ้ย มาแล้วครับเราต้องการแค่3ลูกนะทุกคน โอ้โหคนมันจะดวงดีว่ะ นี่มันราชาดวงดีนี่ว่ะ ปั๊บปั๊บโอเคไม่มีการทงการแถมนะฮะแล้วก็1ครั้งนะครับหมุนต่อ1ครั้ง XP คูณ2หรอแล้วก็10 1 10ครับผมกลับมา เกินปุยมุ้ย ครบเลยปะเนี่ยออกมาเอ้ยมีกระเป๋าตรุษจีนมาด้วยนะทุกคนโอ้โหได้กระเป๋าตรุษจีนมาด้วยนะฮะ festival โอ้โหได้มา2นะครับขาดแค่1ลูกนะครับ10 1 10 10 1 10 10 1 10แล้วก็10ไปเลยครับ เป็นไม้เบสมานะทุกคน ไม่มั่นใจว่าจะได้ไข่หรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ออกอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่สุ่ม10ครั้งไปเลยแล้วกันเรา เฮ้ยนิดเดียว เสียดายจัง คือเดี๋ยวนี้มันมีสัตว์เลี้ยงอะไรมาใหม่ตัวละครใหม่มาไหมพี่ก็ไม่รู้เรื่องนะครับทุกคนนะ หมุน10 1 10นั่นแหละครับทุกคนเราจะได้ไม่เสียรูบี้เยอะนะครับน้องๆ โอเคฮะแต่ว่าถ้าใครจะเกียร์ก็เสียเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท้ายกิจกรรม ฮะ ได้หน้ากากใหม่นะครับไม่ค่อยเฟี้ยวเลยว่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหมดกิจกรรมเนี่ยพี่จะใช้ไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับทุกคนก็สังเกตได้ที่มุมบนขวานะครับโอเคนะครับดูว่าหมดกิจกรรมเนี่ยเราจะได้ชุดทรงอย่างแบด กันในกี่เพชร เราไม่ออกละปะโท ยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวพี่ต้องสูตรเราก็คือต้องปิดทิ้งครับ แล้วก็เข้ามาใหม่ครับผม กดไปเลยครับ โอ้โหยังอีกว่ะไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นนะครับตอนเนี้ยสงสัยต้องกดรับรางวัลไปก่อนนะครับน้องๆ skin งั้นๆสีสันไม่จี๊ดจ๊าดถูกใจพี่เลยครับ ไม่เล้าใจสีสันน่ะ กระเป๋าได้ซ้ำแล้วมั้ง โอเคครับตอนนี้เราเปิดมานี่น่าจะพันดูพันเพชรได้แล้วนะแล้วก็ข้อดีของตู้นี้นะครับน้องเราจะสามารถมาย่อยของได้นะทุกคนว่าเราจะไม่เอาอันไหนนะอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้3ชิ้นนี้พี่จะเอานะครับทุกคนส่งไปที่ห้องแต่งตัวเลย ปึ๊บนะครับแล้วก็พวกกล่องพวกนี้พี่จะเอาแล้วกันนะครับไว้ทำคลิปเปิดกล่องให้ทุกคนดู อ่ะโอเคครับตอนนี้พี่ได้เลือกไอเทมที่พี่จะเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนพวกนี้เราจะย่อยกันนะครับกดเราจะถ้าเรากดเลือกนะครับแล้วเราจะได้สิทธิ์การหมุนอย่างนี้นะครับทุกคนมันก็จะย่อยเอาไปหมุน อย่างเงี้ยอ๊บ เราก็ได้เลยนะครับ เราก็ได้เลยนะครับทุกคน ครบเรียบร้อยครับปิดกิจกรรมตู้ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยไปแล้วนะครับน้องๆได้ชุดมาแล้วว่าโอ้โหกดเปิดเลยครับเดี๋ยวพี่ลองใส่ทุกคนดูนะครับโอ้โห ลายสักคือแบบเต็มตัวคือโคตรที่มาที่กิจกรรมต่อไปนะครับระฆังดังเพราะคนตีให้ทั้งโลกรู้ว่าเรามันปังนี่น่าจะเป็นท่าเต้นนะน้องๆ อะไรเนี่ยอันนี้เอาไป คือเอาไปเต้นตอนไหนครับเนี่ยเอาไปตีฉิงตอนไหนครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไปตีเคาะปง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 ฉิงงั้นเดี๋ยวกิจกรรมนี้นะครับพี่น่าจะไม่เหมานะพี่จะเล่นพอๆสักนิดสักหน่อยนะครับน้องๆพี่ไม่เหมาพี่ไม่เหมา เอาเท่าที่เราไหวก็พอครับกิจกรรมเนี้ยถ้าไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นไง โอเคครับได้กล่องปืน โอเคพอจบแค่นี้พอครับกิจกรรมเนี้ยแต่ว่าเพชรก็เสียไม่แพงนะครับถือว่ากิจกรรมนี้ถูกอยู่ทุกคนหมุน39อีกสักรอบแล้วกัน โอเคไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรครับน้องๆแต่พี่กลับมาเล่นทั้งทีพี่เหมาเลยละกัน คนมันจะดวงดีไม่ต้องเหมาตู้ได้ละเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับได้ท่าแถมมันว่ารู้สึกว่าช่วงนี้อัตราการออกของจะง่ายขึ้นนะครับหมัดเสือทองพลังเหนือขั้นอุ้ยสวยนะอันเนี้ยทำไปเล่นไปครับทุกคนดู สวยนะ
Nope.
แล้วก็จะมีรางวัลเป็นกระเป๋านะครับอันนี้ถือว่าสวยเหมือนกันพี่ชอบส่วนไอวอลก็ยังไม่โดนใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาไปเล่น1-1ได้มีใครแบบคิดถึงคลิป1-1 FreeFire อะไรเงี้ยไหม อยากให้พี่กลับมาทำไหมอ่ะกดไลค์กดติดตามกันมาไปเดี๋ยวพี่จัดเลยแล้วกันครับ มีโอกาสสุ่มได้หมัดอีกต่างหากนะครับทุกคนครับคือเราไม่ต้องรอโทเค็นไข่ทองคำครบนะครับเราสามารถมีโอกาสได้หมัดทองนะอย่างหมัดก็โคตรน่ารำคาญครับสูตรนี้ไม่ต้องครับ10ไปรัวๆปึ๊บโอเคยังไม่ออกครับ10 1 10สูตรเดิมเราดีกว่า เก็บ1เซฟ ต่อครับ ได้มาอีกแล้วเว้ยโอเคครับ มาดูกันว่าเราจะได้หมัดทองก่อนจะโทเค็นครบหรือเปล่าตอนนี้ได้ไอวอลมาแล้วนะครับน้องๆนี่เลยแล้วก็ได้เป็นตัวของกระเป๋าใหม่มาแล้วนะครับเป้าหมายเราขาดแค่ชิ้นเดียวงั้นเดี๋ยวพี่จะย่อยคลังเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่จะย่อยให้หมดเลยนะทุกคนนะครับ สิทธิ์หมุน9ครั้งไปดูกันว่าจะย่อยได้หรือเปล่ายังไม่ออกนะครับหมุนได้อีก3ครั้ง โอ้โหนิดเดียวย่อยต่อครับหมุนได้อีก1ครั้ง ยังฮะยังไปครับหมุน10ครั้งไปเลยโอ้โหยังอีกเหรอ เกินต้านไปพี่ย่อยเอาแล้วกัน ตอนนี้ย่อยแล้วกันนะครับแล้วแต่นะถ้าจะไม่มาแล้วแต่นะแล้วแต่นะ ส่งไปห้องแต่งตัวเลยครับ โอ้เกินว่า กิจกรรมนี้พี่น่าจะหมดค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้อัปเดตแล้วกันว่ากิจกรรมเดี๋ยวพี่บวกให้ดูแล้วกันว่าเราจะเสียไปกี่เพชรสูตรเดิมครับปิดหน้าจอแล้วเข้าใหม่ หมุนไปเลยครับขาดแค่1ลูก ไม่มานะเนี่ย ยังอีกเหรอ โอ้ออกยากจังวะยังเลยนะครับโอกาสหมัดทองก็ยังไม่มานะทุกคน หมุนกันต่อครับ <laughs> อ๋อ ได้แต่ชุด โอ้โหกล่องออกรัวๆ ไป เนี่ยไม่หยุดตรงหมัดทองอะมันหยุดตรงหมวกทำไมเนี่ยไม่ได้อยากได้เลยนะหมวกอะไรเนี่ยครับ เฮ้ยมาละใกล้มาละได้แว่นรอบนี้ได้แว่นได้กางเกงมังกรนี่ได้เยอะละ รอบนี้ไข่ต้องมา มั่นคงและดุดันแล้วมาตอนที่แบบ มาตอนแพงเกินไปไหมมาแพงเกินนะครับหมัดมาตอนแพงเกินอ่ะพี่ว่าโอเคส่งไปห้องแต่งตัวเลยแล้วกัน หมัดมาแบบแพงมากครับทุกคน เราน่าจะได้หมัดเราได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปเช็คดูซิ ว่าได้มาจริงหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับได้มาละสำหรับหมัดทองนะทุกคน อันนี้ก็เป็น ID หลักพี่เองนะครับน้องๆก็ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะ ID เนี้ยมาดูที่ตู้ทองนะครับใช้10 บาทอ๋อเป็น UMPR ไหนๆก็ไม่ได้เล่นนานนะครับเดี๋ยวพี่กดเปิดไปให้ละกันคอนเทนต์คนมีตังค์นั่นแหละได้ฟาร์มัสด้วย แล้วก็ได้รางวัลการหมุนนะครับเป็นตัวของชิ้นส่วนอัปเกรด skin ปืนนะครับสงสัยน่าจะแบบเลื่อนขั้นได้นะเนี่ยใช่ไหมอุ้ยอะไรวะงงครับแต่อันนี้ดูเท่มาก โคตรสวยส่วนตู้อื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็จะยังไม่จัดเฮ้ยแต่อันนี้มันอันหนึ่งนะมันถูกใจจังมันสวยจังครับสีทองเนี่ยมีแค่สีทองกับสีขาวนะครับโอ้มีแค่2สีแต่สีทองสวยมาก damage 2แม่นยำ1ถึง stat จะก่อยไปหน่อยแล้วเถอะนะครับอ่อน stat อ่อนมาก stat คือโคตรอ่อนนะครับแต่ว่าสวย อย่างนี้ต้องจัดว่ะสุ่มของสีทองเลยปะเนี่ยชื่อคอนเทนต์เราฮะสุ่มของสีทอง1วันนะครับ ได้มานะครับโอ้โหค่อนข้างจะดวงดีนะมันใช้พิมพ์เขียว3อันนะครับพี่มีแล้ว1อัน จัดกันต่อครับผม จัดกันต่อครับมาแล้วครับอีก1นะฮะขาดแค่ดวง ขาดแค่ชิ้นเดียวนะครับผมพิมพ์เขียวเราขาดแค่ชิ้นเดียวมาดูกันว่าเพชรในเกมพี่วันนี้นะครับคลิปนี้จะหมด 5,000 เพชรเลยหรือเปล่าเฮ้ยมีแววหมดว่ะมีแววหมดว่ะอย่างเงี้ยเฮ้ย ไม่หมดครับทุกคนมันยังมีดวงใช้บัตรฟรีในการหมุนอ้าวเราขาดลูกสีทอง1ชิ้นโอ้โหพิมพ์เขียว6ตัวบ่อยเกินครับไข่อะออกไข่หน่อยออกไข่หน่อยได้ไหมอยากได้ไข่ครับอยากได้ไข่ มันจะเกินไปแล้วนะ มันจะเกินไปแล้วมาสักทีครับโอ้โหได้พิมพ์เขียวมา6ไปเดี๋ยวพี่แลก skin ทองไปเลยแล้วกัน มาแล้วครับวูดดี้เปเกอร์นะครับนี่โอ้โหพอครับเราไม่เอาแล้วครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับในการกลับมาเล่น FreeFire พี่ก็น่าจะมาประเดิมประมาณนี้พอนะครับเราก็น่าจะตามสุ่มกิจกรรมกันไปหมดแล้วนะครับที่มันมีณตอนนี้นะโอเคครับใครที่ยังเล่นเกม FreeFire อยู่ก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับหรืออยากให้พี่มา stream ก็เมนต์กันบอกได้พี่อาจจะกลับมาเล่น1-1ไฮไลท์อะไรเงี้ยนะทุกคนรอติดตามกันนะครับวันนี้ก็ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกันจุ๊ก